คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ก็สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าทุกๆท่านนะครับพี่น้องนะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรดับหลักร้อยบน สูตรดับหลักร้อยบนตัวนี้จะเป็นสูตรเก่านะครับ เห็นไหมสถิติเขาเข้ามา 1 2 3 4 5 6 7 งวดที่ 8 หลุดนะครับ งวดที่ 9 เข้าต่อ เข้าแล้วก็ 9 ก็นับใหม่ก็ 1 งวด ก็ 2 3 งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 4 นะครับพี่น้องนะเขาเข้ามาแล้วงวด 4 งวดแล้ว อันนี้จะเป็นสูตรดับหลักร้อยบน ก็เขาหลุดแล้วก็มักจะเข้าต่อนะครับ สูตรนี้ก็ง่ายๆนะพี่น้องนะ ก็นำ หลักร้อยมาคูณ 3 เลย ก็ได้ตัวเดิมนะครับ 2 3 6 เราก็จะรอผลกันวันที่ 30 ธันวา เห็นไหมครับ อันนี้ประจำของหลักร้อย สูตรง่ายๆนะครับนำหลักร้อยมาคูณ 2 เลย สูตรหลักร้อยบนตัวนี้ง่ายที่สุดแล้วนะพี่น้องนะ แต่ผมก็ย้ำนะพี่น้อง พอเขาหลุดแล้วเห็นไหม พอเขาหลุดแล้วก็มาเข้า 1 เข้า 2 เข้า 3 เข้า 4 แล้ว 4 งวดติดแล้ว ถ้าเขาหลุดแล้วเขาก็มักจะเข้ายาวนะพี่น้องนะ ผมก็ย้ำเสมอนะครับ เลขดับไม่ดับ 100% เป็นเลขที่เอาไว้ลดต้นทุนนะพี่น้อง อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วย แล้วเราก็ไปชมคลิปดับหลัก 10 บน สูตรเก่านะพี่น้องสูตรเก่า ตัวนี้ผมย้ำนะครับเป็นสูตรเก่า อันนี้ก็เข้ามา 1 งวด 2 งวด 3 4 5 แล้วก็ 6 7 แล้วก็ 8 งวด 8 งวด เห็นไหมพี่น้อง 8 งวด แล้วงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ เพราะว่าเขาตรงกัน หลัก 10 ตัวนี้หลุด เพิ่งมาหลุดนะพี่น้องนะ หลุดคือหลุดเข้าคือเข้า เราก็บอกกันอยู่แล้วว่าเลขดับเอาไว้ลดต้นทุนไม่ให้ตัดทิ้ง เห็นไหมพอเขาถ้าเราตัดทิ้งปุ๊บ พอเขาออกมาอย่างนี้เราก็เสียดายนะพี่น้องนะ อันนี้ก็ย้ำกันไว้ด้วย ผมก็ย้ำทุกคลิปว่าไม่ให้ตัดทิ้งเอาไว้ให้ลดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะเลขดับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะพี่น้องเขาก็เข้ามาหลายงวดละ 1 2 3 4 5 6 7 8 งวดมันหลุดนะ อันนี้ก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะพี่น้องนะ แต่ละปีก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เขาก็ใกล้จะ ปีใหม่แล้วเนาะ ก็เป็นงวดของงวดสุดท้ายของปีใหม่แล้วนะครับ วันที่ 30 นี้ ปีเก่าแล้วนะพี่น้องนะ ก็จะเป็นปีใหม่ ก็เป็นงวดสุดท้ายของปี 64 แล้วเนาะ ก็จะเป็นปี 65 ก็รอดูกัน สูตรนี้ก็ง่ายๆนะพี่น้องนะ ก็นำหลักร้อย มาบวกหลักหน่วย แล้วก็มาบวกค่าคงที่ 9 นะครับ 2 บวก 3 บวก 9 ก็ได้เท่าไหร่พี่น้อง 14 นะครับ2บวก3ได้ 5 5บวก9ก็ได้ 14 ก็เอาแต่เลข 4 นะพี่น้องนะ ก็รอบนี้หลัก 10 หลัก 10 นะครับ ดับเลข 4 นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดับเลข 4 แล้วเราก็จะไปชมคลิป ของ สูตร ไม่ใช่คลิปนะพี่น้องต้องขออภัย ไปชมสูตรของดับหลักหน่วยบน ดับหลักหน่วยบนตัวนี้ก็ เข้ามามี 1 2 3 4 5 6 7 7 งวด 8 งวด เห็นไหมครับ พอ 8 ปุ๊บ งวดที่ 9 หลุด เห็นไหม ผมย้ำแล้วนะพี่น้อง อันนี้พอหลักหน่วยเลข 5 เห็นไหม อันนี้ถือว่าหลุดนะครับ เพราะงวดที่ผ่านมาเขาหลุดทั้ง 10 ทั้งหน่วย แต่หลักร้อยไม่หลุดนะพี่น้องนะ เห็นไหม ผมย้ำแล้วว่าอย่าตัดทิ้งกันนะพี่น้องนะ สำหรับเลขดับ สูตรนี้ก็ง่ายๆนะพี่น้องก็เอาหลักพันมาบวกหลักหน่วย 9 บวก 5 ได้ผลลัพธ์ก็ตัวไหนตัวนั้นก็ได้ 14 นะพี่น้อง ก็ได้เลข 4 แล้วครับ ประจำของหลักหน่วยนะ ก็รอผลกันวันที่ 30 นี่แหละครับก็สูตรง่ายๆ แต่ผมย้ำแล้วนะครับว่าถ้าเขาหลุดแล้วงวดถัดมามักจะเข้านะครับ ก็ลองตามกันดูแต่ก็ไม่ให้ตัดทิ้งนะพี่น้องนะ สูตรพวกนี้อันนี้จะเป็นสูตรเก่า แต่สูตรใหม่เห็นไหมที่ผมให้ไปสูตรใหม่เขาจะเข้าก็ประมาณ 8 งวด 9 งวด 10 งวด แล้วก็มักจะหลุด อันเนี้ยสถิติของเขาจะเป็นอย่างนี้นะพี่น้องนะ ผมก็ย้ำนะ ว่าอย่าไปตัดทิ้ง ก็ขอให้รวยๆกันทุกท่านวันที่ 30 ธันวาคมนี้ ก็ขอให้มีเงินมีทองใช้กันช่วงปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้มีเงินทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็สวัสดีมีเงินใช้ทุกๆท่านครับ